นี้นินก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นินจะพาทุกท่านขึ้นไปดู Rigi กัน ครั้งที่แล้วตอนที่นินมา Luzern นินบอกว่าเวลาเรามาถึงที่ Luzern ตรงสถานีรถไฟใช่ปะคะ เราก็จะมีเรือนะคะ จะจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลย ก็ขึ้นเรือลำนั้นได้เลยนะคะ เรือจะออกประมาณ 10โมง12 นาทีนะคะ นี่เป็นเส้นทางของเรือนะคะ เป็น Luzern นะคะ ก็จะวิ่งไปแล้วไปลงแถวนี้ แล้วก็ไป Weggis แล้วไปลงที่ Vitznau นี่คือจุดที่เราจะต้องลงนะคะ คือ Vitznau แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขึ้นรถไฟนะคะ ขึ้นไปทาง Rigi Kulm ตรงนี้ แล้ววันนี้นินไม่แน่ใจว่ากระเช้าจะเปิดไหม แต่ถ้าสมมติเปิดปุ๊บเราก็จะนั่งกระเช้าตรงนี้ Rigi Kaltbad ลงมาที่ Weggis ตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นเรือกลับมาที่ Luzern นะคะ นี่คือเส้นทางที่เราจะทำกันวันนี้ ตรงระหว่างทางนะคะ จะมีโรงแรมอยู่ข้างบนเขาตรงนั้นนะคะ โรงแรมนั้นเรียกว่า Bürgenstock นะคะ เป็นโรงแรม 5 ดาว ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนใช่ปะมันจะมีอ่างอาบน้ำที่มันสามารถจะเห็นวิวของทะเลสาบ Luzern ได้เลยตรงนั้น แล้วก็มีอีกอันนึงคือด้านหลังก็คือเป็นโรงแรม Villa Honegg นะคะที่อยู่ในโซนแถบนี้ ถ้าเพื่อนๆขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ ก็แนะนำให้นั่งทางฝั่งด้าน ออฟฟิศนะคะ เพราะบางทีเราหันหน้าขึ้นหันหน้าลง ก็คือทางฝั่งหน้าออฟฟิศของด้านออฟฟิศของ Rigi นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เราเวลารถไฟขึ้นเราจะเห็นวิวที่ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เรามาถึงข้างบนกันแล้วนะคะ ปกติจุดนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าวันธรรมดาที่เปิดนะคะ ก็สามารถที่จะมาเดิน เข้าไปในอุโมงค์เนี้ยแล้วขึ้นลิฟต์ไปข้างบนก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินขึ้นเขา แต่วันนี้มันปิดเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นปกตินะคะ เวลาที่เพื่อนๆมาแล้วใช่ไหมคะ ที่มาเก็บถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะคะ
วิวตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าเวลาตอน
เราจะกลับจะไม่มีเวลากันนะคะ
แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ จะมีทางที่เดินขึ้นไปข้างบนเห็นไหมคะ ที่คนเดินขึ้นกันเยอะๆตรงนี้นะคะ คือโดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าตรง ถ้ำตรงนั้นเปิดนะคะ นินก็จะพาขึ้นถ้ำแต่วันนี้มันไม่เปิดเดี๋ยวเราจะพาขึ้นทางฝั่งด้านนี้
มาดูวิวทางฝั่งร้านอาหารกันก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้เวลาเรามาถึงตรงแพลตฟอร์มนะคะ ที่ด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นวิวประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปค่ะ ถ้าเวลาเพื่อนๆมาถึงตรงแพลตฟอร์มตรงนี้แล้วนะคะ มันจะมีทางแยกอยู่2ทางนะคะ ก็คือทางด้านขวากับทางด้านซ้าย ซึ่งทั้งสองทางเนี่ยพาเราขึ้นไปด้านบนที่เดียวกันเลย แต่ว่าความชันมันต่างกัน ถ้าสมมติว่าเราจะแบบว่าไม่อยากเดินเขาชันมากๆ ให้เราเลือกทางด้านขวามือ ถ้าเป็นแบบด้านซ้ายเนี่ยจะชันกว่านิดนึงอะค่ะ นินก็ขึ้นตามอายุเลยค่ะ ขึ้นตามความชัน ชันน้อย
จอดระหว่างทางก็ถ่ายรูปวิวไปเรื่อยๆค่ะ พักเหนื่อยเสร็จแล้วก็เดินทางต่อค่ะ มาดูกันอีกรอบเลยค่ะ มันสวยมากๆ หินอันนี้มาจากเมืองจีนเลย
นี่คือวิวด้านบนนะคะของ Rigi
ตอนนี้ก็เดินลงแล้วนะคะ นี้เส้นทางข้างบนไม่ได้เปิดทั้งหมดนะคะ ก็เราก็เดินได้แค่บางส่วนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาเก็บใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็วันนี้วิวก็สวยใช้ได้เลย อากาศก็ดีใช้ได้เลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ชมบรรยากาศของ Rigi Rigi เป็นหนึ่งในเขาที่เวลามาสวิสก็แนะนำนะคะเพราะว่าเราเห็นวิวได้แบบ 360 องศาได้เลยนะ แล้วก็เป็นวิว landscape นั่นเองสวยมากๆค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ